เรียกได้ว่าช่วงนี้นะคะเหล่าศิลปินดาราก็เริ่มหันมาซื้อที่สะสมกันเยอะค่ะหนึ่งในนั้นก็นางเอกสาวคนสวยอย่างคุณญาญ่า อุรัสยานะคะเธอเองก็ได้ซื้อที่ดินที่เขาใหญ่เก็บไว้เมื่อปีที่แล้วด้วยเช่นเดียวกันค่ะโดยญาญ่านะคะเผยว่าที่ซื้อที่ที่เขาใหญ่ตรงนั้นเนี่ยเพราะว่าเพื่อนคุณพ่อเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านที่คุณพ่อชอบและท่านก็อยากอยู่ใกล้ๆเพื่อนก็เลยหาที่ที่บรรยากาศมันได้แล้วก็ตัดสินใจซื้อค่ะ
ได้หนูก็ต้อง Frozen สิคะแต่งตัวมาขนาดนี้แล้ว
เพราะอะไรไหนบอกก่อนมันต้องมีความหมายนะเออ
คือจริงๆเพื่อนคุณพ่ออยู่ในหมู่บ้านที่คุณพ่อชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วพ่อก็อยากอยู่ใกล้ๆเพื่อน ก็เลยหาที่ที่แบบแบบบรรยากาศมันได้ค่ะ
อันนี้ก็คือซื้อให้คุณพ่อคุณแม่
ซื้อให้ทุกคนค่ะ
พื้นที่ประมาณไหน
ไม่ได้ใหญ่มากๆไม่ได้ใหญ่มากๆขนาดนั้นค่ะ
เท่าที่แม่ถ่ายในรูป
ประมาณนั้นใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ
น่าจะกี่ไร่ได้คะ
I don't ไม่ไม่แน่ใจค่ะ แต่ว่าก็ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะ
คือตั้งใจจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศ
อ๋อแม่เพิ่งทำอย่างนี้สองไร่ค่ะ
อันนี้แม่ชอบหรือหนูชอบหรือพ่อชอบมาก
จริงๆ พ่อชอบสุดค่ะ แต่ว่าหนูก็ชอบจริง ๆ ช่วงโควิดอะค่ะ อยู่อพาร์ตเมนต์ค่ะ ก็เลยรู้สึกเอออยากมีแบบพื้นที่แบบปลูกผักอะไรอย่างนี้ ก็เลยก็เลยแบบตัดสินใจกันค่ะ
อยากเป็นเกษตรกรเหรอลูก
มันมันมีความสุขมากเลยตอนที่เห็นอะไรค่อยๆเติบโต
บ้านที่จะทำจะเป็นแบบไหนสไตล์ไหน
ก็จะเป็นแบบว่าเอ่ออิตาเลียนเบาๆค่ะแล้วทัสเกนให้ให้เหมาะกับกับพื้นที่ค่ะ
แต่ก็จะมีพื้นที่ปลูกผักอย่างที่บอก
ใช่ค่ะ
จะมีเวลาๆ
สวนใหญ่ จริงๆก็ไม่ได้มันไม่ได้ไกลมากขนาดนั้นค่ะ ก็น่าน่าจะมีเวลาไป
คนบันเทิงเราก็แบบว่าซื้อเป็นที่ดินเก็บไว้กันเยอะมากสำหรับย่าเราเรามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
จริงๆมาจากพ่อแม่โดยส่วนมากค่ะ ว่าว่าเขาอยากได้กัน <laughs> มันแบบอยากอยากมีอยากมีแบบที่พักตากอากาศที่ไม่ได้อยู่ในเมืองมากอะไรอย่างเงี้ย
ทำเป็นบ้านพักตากอากาศใช่ไหมคะแบบ
ใช่ค่ะ
หรือว่ามองถึงแบบการขายต่อยอดในอนาคต
อืมเป็นบ้านพักตากอากาศให้ให้กับที่บ้านค่ะอือหือ
น่าจะเสร็จปีนี้อยากให้เสร็จปีนี้นะคะอย่างที่นี่
อยากให้เสร็จปีนี้ค่ะนาน่าจะเสร็จปีนี้ค่ะ
ส่วนวาเลนไทน์ปีนี้ทำงานแต่ก็จะพยายามทำเวลาให้ได้เจอกันแน่นอน ไม่แอบหวังเซอร์ไพรส์เพราะปีนี้ทำงานทั้งคู่ นอกจากนี้ค่ะญาญ่าก็ยังเผยอีกว่างานแต่งของหมากคิมตอนนี้เพื่อนๆเนี่ยเตรียมจัดปาร์ตี้ฉลองสละโสดให้กับทั้งคู่แล้วล่ะค่ะ
เตรียมแล้วค่ะ เพราะว่านักแสดงทั้งแก๊งเลยหาคิวกันยากเหลือเกิน
ใครเป็นแม่งานนะพี่ยา
แบ่งแบ่งกันค่ะ จริง ๆ คิมก็แอบเป็นแม่งานตัวเองพอสมควร ก็ล็อกคิวไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ
ก็คือพี่ยาก็จะไปร่วมงานที่ต่างประเทศด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ซ้อมวิ่งไปยังคะ รับดอกไม้วิ่งรับดอกไม้
เอลซ่าเอลซ่า
หาหาองศาดีแล้วใช่ไหม
พูดไปหลายรอบแล้ว <laughs> กับคิมว่า
เออ
ให้ยู
อยู่เล็งมาที่เขา
อืม ค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ